ตัว Plug-in Hybrid เป็นคำตอบที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับ Infrastructure เมืองไทย ถ้าเอาตามหลักเนี่ย Plug-in Hybrid มันคือรอยต่อระหว่างการใช้รถไฟฟ้ากับรถน้ำมัน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นรถ คันแรกในแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid แล้วส่วนตัวเนี่ยผมเองก็ใช้ Lexus มาหลายคัน แล้วเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจในแบรนด์นี้มากๆ รวมถึงคนที่บ้านด้วยนะครับ ซึ่งแบรนด์ Lexus เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ worry free คือใช้เถอะขับเถอะ ถ้าขับให้พังได้นี่ผมว่าเก่งมากๆ สิ่งที่ Lexus ทำได้ดีแล้วก็ยังทำอยู่มาตลอดคือเรียบง่ายแบบญี่ปุ่น แต่ว่า Lexus เนี่ยเป็นแบรนด์ที่รู้สึกว่าเข้าไปแล้วมีความผ่อนคลาย ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะ เลือกรถมาใช้ เพราะว่ารถหนึ่งคันนะครับมันอยู่กับเราหลายปี ซึ่ง Lexus เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีความ ละเมียดละไมดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ แต่แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ผมหาข้อมูลแค่ตอนซื้อว่าจะเอาสีอะไร หลังจากนั้นมาปล่อยให้รถไปจัดการตัวเองครับ คุณพ่อมาจาก Lexus อาร์ เอ็กซ์ Gen ที่ Gen แรกที่ขายในเมืองไทย คุณพ่อใช้น่าจะไม่ต่ำกว่า สามแสน โล แล้วก็ไม่เคยเป็นอะไรเลยจนวันสุดท้ายที่ขายไป ผมก็สอบเข้ามหาลัยได้ ก็ตัดสินใจว่าต้องซื้อรถหนึ่งคัน ผมรู้สึกว่ารถที่ผมใช้บางคันเนี่ยควรรถที่มันมีความนิดหน่อย ก็เลยไปหวยออกที่ ไอ เอส สองห้าศูนย์ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัว จี เอส ที่รถไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ถ้านับคัน เอ็น เอ็กซ์ ด้วยจะเป็นคันที่ ห้า ครับ จริงๆ ถ้าเอาคันนี้จริงๆเนี่ยนับคันนี้เลยเนี่ยนี่คือคันที่ สิบเอ็ด ของบ้านผม มันเป็นรถที่ซื้อวันที่ป้ายแดงเป็นยังไง เวลาผ่านไป สาม ปี ห้า ปี ความที่มันยังดีเหมือนตอนป้ายแดงเนี่ยมันยังคงอยู่มากที่สุด มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเองมีความมั่นใจบวกกับชื่อเสียงของรถรถแบรนด์นี้ครับ ในก่อนหน้านี้เองมันไม่เคยมีอะไรที่เราต้องกังวลใจเลย ทำให้เราเองตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ได้ค่อนข้างง่ายมากๆ